สวัสดีค่ะ สวัสดีอาจารย์ประจำรายวิชาและเพื่อนๆนักศึกษาทุกคนค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปวิดีโอการแนะนำตัวเองนะคะ เป็นส่วนหนึ่งของรายวิชา การใช้ระบบประมวลผลแบบกลุ่มเมฆค่ะ ดิฉัน นางสาว Ploynaphat Phonsrome ชื่อเล่นชื่อครีม อายุ สิบเก้า ปี ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ในระดับชั้น ปวส สองทับสอง คอมพิวเตอร์ธุรกิจค่ะ ยามว่างนะคะ ดิฉันชอบ ฟังเพลงดูหนังและทำขนมค่ะ บางทีก็ทำทานเอง บางทีก็ทำไปขายบ้าง เพื่อจะได้นำเงินส่วนนี้ไปเป็นทุนการศึกษาต่อไปค่ะ อาหารที่ชอบนะคะ ยำหน่อไม้ใส่น้ำปูค่ะ ที่มันเป็นสีดำๆอะค่ะ ที่เขาเอาไปเคี่ยวเคี่ยวมันจะเหม็นหน่อยๆอะค่ะ และก็ตำกระท้อนใส่น้ำปูค่ะ อนาคตนะคะ ดิฉันอยากประกอบอาชีพ เป็นนักธุรกิจค่ะ หรือทำงานในออฟฟิศค่ะ คติประจำใจนะคะ ฝันให้ไกลไปให้ถึง คือจงคิดถึงชีวิตอนาคต และสิ่งที่เราอยากจะเป็นให้ไกลที่สุด และค่อยๆก้าวไปถึงจุดนั้นค่ะ และเราก็จะประสบความสำเร็จไปเองค่ะ ถ้าคลิปนี้ผิดพลาดประการใด ดิฉันขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ